ตอนนี้นะครับเต้าหมิงซื่อได้กอดซันชายแล้วซันชายนะครับ ตอนนี้อยู่ในบทโอ้ นางเอกคนล่าสุดของเรานะครับ เรื่องนี้คือนางเอกได้พระเอก3คนเลยนะฮะ นี่
ขอถ่ายรูป
ฮะ
ขอถ่ายรูป
แล้วอันนี้ต้องกดอะไรไหมครับเวลากดตรงไหน ต้องหมุนก่อนใช่ไหม ยังไงสอน ไม่ได้หมุนอย่างนั้นไม่ได้หมุนแบบนั้นโอ้ย
หัวลงทุนเลยเนี่ย
หมุนกล้องไม่ใช่หมุนตัวต้องหมุนแบบนั้น ใช่ไหมอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับหมุนไม่สุดครับเคยใช้เหมือนกันที่แบบนี้
สุดยัง นี่มันก็ดังขึ้นเรื่อยๆนะ เฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว นะโอเคถ่ายได้เลยนะ มันต้องใกล้ใช่ไหมเอาล่ะรูปนี้นะฮะจะเป็นของรางวัลของผู้โชคดีนะที่ร่วมสนุกนะครับผม
การถ่ายรูปมันจะตื่นเต้นขนาดนี้
ทำไม ใกล้อีกนิดใกล้นิด ไกลนะคุณต้องไปอยู่ใกล้ๆกัน ไปใกล้กันดิเฮ้ย หนึ่ง
ได้ดีกว่า
อยากชอบแบบไหนครั้งนะครับ ถ้ารู้นะครับก็อย่าลืมนะครับคุณนะครับไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเนตตอนะครับช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับขั้นต่ำคือ9
คือพี่ไบ
เขาน่าจะอ่อนโยนกับคุณมากกว่าผมนะ
ไม่จริงๆพี่ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งเบาๆเบาๆเพ้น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 
เออ เฮ้ยจริงจัง ฮะอ๋อจะติดขอบหน้าครับ นะครับสงกรานต์ห้ามทำนะครับเพราะเขารณรงค์ห้ามใช้แป้งแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สงกรานต์ทำได้ เอ้ย
เป็น abstract
นะ
วันนี้องค์ศิลป์มันลงองค์ศิลป์มันลง
ไม่ได้อยากเช็ดหรอกอยากอ้อน
พอยังครับ
มาเร็ว แนะนำตัว
Hello.
เด็กฝรั่ง
My name is Win.
เว้น
Win. Win. And Win.
ลองอีกบทแบบเสียงต่ำ
My name is Win.
ยอ
ช้างไว้ตรงไหนดี
เอาตรงไหนเอาตรงไหน เอาตรงไหน
อ๋อ อย่าบอก ช่วยได้ช่วยได้ถ้าอยาก คือใส่ โอ้โหใส่ไปเยอะ เอาแบ่งกันนะ แล้วสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เรื่องของมือสั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้เจลล้างมือของเดตตอล
น้องวิน น้องวิน น้องวิน
ค่ะ
เริ่มเล็กไปหน่อย
นี่พร้อมเท่หนึ่งพร้อม
Fuck the police coming straight from the underground.
อย่าขับรถเร็วนะค
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
พี่ไบร์ทพักผ่อนเยอะๆนะครับ
โอเคได้ครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม สวัสดีครับ น่าจะมีครับ โทษนะจ๊ะโทษนะจ๊ะโทษนะจ๊ะ ขอต้องเดินหน่อยขอต้องเดินหน่อยโอเค
กินข้าวเยอะๆนะ มีกระเป๋าสวยว่ะ บายรอเสื้อแจ็คเก็ตอยู่นะ
สวัสดีครับกลับบ้าน
สวัสดีครับพี่แอม Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday นะครับพี่แอม
มีความสุขมากๆนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday ครับ เย้
ขอบคุณด้วยวิน Happy birthday ครับ Happy birthday ครับ
น้องวี น้องวีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ บาย ครับ คุณครับ
Thank you ครับ
Thank you ไม่เราทักทายชาวต่างประเทศ
สู้เฟิร์สเมื่อวานไม่ได้
รีวิวไบร์ทกับวินเวลาอยู่ด้วยกันแหละฮะสองคนนี้มันดูมันเป็นบุคคล ที่ตัวติดกันแปลกดีนะเป็นสองคนที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เป็นเขาดูเข้ากันได้แหละเขาดูมีอะไรที่คลิกกันผมจะดูคงรู้สึก พี่ฟินวัน